สบายดีสบายดียามเช้าเด้อ เพิ่น ดอกทองไรแม่หมอนเรื่องอึมตึมบรรยากาศยามเช้า ลมออก แต่ก็ มีแดด อากาศเย็นๆ ธรรมชาติตอนเย็นยามมื้อเช้า นี่ก็ไม้ถ้าเบิ่นเพิ่นตัดมาสิเผาถ่าน เพิ่นสิเอาอันแท่งน่ะ มาใส่วางนี่แล้วนี่ จะตัดสัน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  เอาสังกะสีปก ทานไว้ดัง ชีวิตพอเพียงเนาะพี่น้อง มาเบิ่งมะเขือเพิ่นนี่ สวนมะเขือแล้วนี่ <laughs> งามงามเขียวอมทุ่มอยู่ค่ะ มะเขือเพิ่นปลูกมักเล่น งามแล้วเด้นี่มะเขือแถวนี่ มักเล่น เขียวหมดแล้วได้มักเล่นนะมะเขือเพิ่น อ่า เขียวหมดแล้วมะเขือ ตัวนั้นก็ออกดอกแล้วนี่ เดี๋ยวก็ออกดอก โอ้ยเขาจะตัดไม้เลยพี่น้อง มะเขือ มะเขือ เป็นอยู่เรื่อยได้มะเขือนี่ก็ได้ โอ้ยเพิ่นเลื่อยไม้อีหยังเด้เนาะ กระตาดอยู่ เป็นดอกแล้วเด้มะเขือนี่ เป็นดอกจะน้อยสิเนาะต้นต่ำๆนี่ก็เป็นดอกเออมีหมดแดงไฟตัวเลย มีหมดแดงไฟ มะเขือเลนก็เป็นดอกแล้วนี่ จนนั้นก็ได้กินหมากแล้ว ผักหอมได้ลีแล้วหอมบัวเนี่ย ลีแล้วล่มได้นี่คันล่มแล้วก็ ล่มนั่นนี่แหละใบเตยลงนั่นนี่แหละ หอมบัว เขียวเบิด ผักอันนี้เขียวเบิดแล้วนี่นี่ มักผิดนี่เขียวเบิดละ งามเบิด ใส่ฝุ่นหดน้ำฝุ่น ผักแพรวนี่ก็แก่แล้ว แก่แล้วผักแพรว เออหมักถั่วเพิ่นเป็นนะได้หมักถั่ว นั่นสิเป็นดอกแล้วได้หมักเพชรนี่ก็ได้ นี่หมักถั่วเพิ่นออกแล้วเด้ นั่น แม่มอนฮักก็ไปพ่อเท่าใด ต้นหมักถั่วออกเบิดละตามคันคู่นี่ฝนมีแต่ต้นหมักถั่ว หมักเลนหมักเพชรปลูกใส่หมดแถวนี่จนบ่มีดินสิปลูกเลยนะ มีดินบ้างเลยหมักถั่ว ปลูกหมักถั่วใส่ทางนี้ เพิ่นเลื่อยไม้เฮือนสติม ทางนี้ก็เป็นดอกแล้วทางนี้ก็ได้ เริ่มดอกแล้วนี่ เริ่มเป็นดอกแล้วทางนี้ เป็นดอกแล้วเป็นดอกแล้วตอนนี้เป็นดอกแล้วสิได้กินแล้วสิเป็นหมากแล้วเด้อ นี่ก็มาเกลือ ขนมไข่นะถ้าปีโปดีโดดีโดพตายโอ้ยเอาเอา เอาปีโป้ก่อนให้ลูกก่อนเอาแม่เอาหลัง กินเก่งเก่ง เอา ไปเฮือนนางหล่าเมื่อวานนี่ ถ้าเปิ้นไปนำเอาเมื่อคืนนี่ไปอุ้มมาข้าวนี่ข้าวปีโป้นี่ ยันเพิ่นเสียสิตายเอาเอาเอากินกิน อืม อืมกิน ไปหันมานี่ก็เล่นหับอยากกินขนมมานี่แหละมักแท้ๆขนมไข่นี่อ่ะอ่ะพี่โป้พี่โป้เอาจะไปญาติแม่ลูก อืม อืมอืม เอาเอาหมดเด้อบัดนี้พอ กินประหยัดไม่ต้องกินหลายอืม เอา กินบ่ข้าวจีนี่ เอา จีเข่า ถ้าเบิ่นจีเข่า ลูกเขากินแม่บ่กินบ่อ่ะตัวอยากกินอยู่นี่เด้อ มาเก็บใบสมเสียว สิไปต้ม ต้มใส่สมหมูใส่ใส่หมูมันสิต้มใส่หมู ต้มใส่หมูอ่อน ใส่สมอันนี้ ต้องใส่สมมะขามสมอันนี้ก็คักคือหยังเด้อพี่น้องแซ่บได้สมเสียวเลย กำหนึ่ง ได้แล้ว มาใส่ สมเสียวเอาลงไป ใส่แป้งนัวลงไป ใส่หัวข่าหัวสะไคร้ใบมะกรูดสมเสียวอยู่นี่นี่ พดเรียบร้อย อันนี้เอาใส่ลง นี่ใส่หมู ใส่มะเฟือง เทลงไป ต้มใส่อ่อนก็แซ่บเด้อพี่น้องเด้อ ต้มใส่อ่อนนี่ แซ่บ นี่ก็ใส่รสดีลงไป นี่ แซ่บแซ่บนัวนัว ต้ม ปลาไว้นี่ ให้มันสุก ให้มันอ่อน ปิดไว้ก่อนนี่ ไปเก็บผักแพรว ใส่ผักแพรวให้มันหอม โอ้ยเนาะ นั่นอันนี้ตอนเด็ดอันขุดนานปลูก เด็ดปลูกสำนี้นี่ ปลูกใหม่ ต้องสิขุดนานนะสายบ่มีนาน มีบอลสิขุดเลย <laughs> บ่มีดินว่างแล้วปลูกมะพริกหมากหยังใส่เบิดเลยพริกมะเขือใส่เบิดเลย มีดินว่างเลย สิละ ใส่ผักแพรวนำ มันหอมมันจะบอกข้าวเนาะ แก่ข้าวได้ผักแพรวนะ วางไว้นี่ก็มันใส่ซุกแล้วสิปรุงแล้วเขาจังผึกหอม ผักแพรวลงเนาะ เอาสั่นซะ อันนี้ก็ต้นหอม หอมปอมหอมเปรหอมบัว สิใส่ไปเวลาเขาสิกิน สิได้หอมสดน้ำแซ่บๆออกมาแม่ไปนอนนั่งนะหัน ออกมาเร็วพี่โป้ ออกมา ห่วยเย็นบ่น้ำกินกระตักให้แล้วนะกินไหม โอ้ข้าวอันนี้ ไม่ต้องไปเด้อวันนี้เด้อ ไม่ต้องไปเล่นเด้อ ไปแล้วบ่มาไปหานางน้ำตาลนะ กินกินได้ไหมลูกเด็ก กินน้ำลูกนะ ต้มปลาทู คลุกใส่ข้าวให้เพิ่นกินพี่น้อง ปลาเนี่ยไม่ได้ขาดดอกส่วนมากเพิ่นก็มากินปลา อันพวกนี้นะ อันต้มแบบประเภทเนื้อประเภทหยังน้ำต้มเนื้อน้ำต้มหยังนะเพิ่นบ่กินนะ ต้มเครื่องนอกเครื่องในอหยังนะเพิ่นบ่กินน้ำต้มอันนั้นนะ ต้มปลาไปสิเลยใส่น้ำพอให้ คลุกใส่เข่าน้อยนึงว่าสิละ เพิ่นกิน กินกินกับลูกหันนางจอย ลูกเด้ลื่นแม่เลยกระโตนะ ขึ้นห่อเท้าดีโดโอ้ยรถตามตาย แต่สิดาใหญ่กว่าปีโป้อีกดีโดนะ กินลูกกิน นี่ก็มาล้างถ้วยสัมภาระพี่น้องเอ้ย ล้างถ้วย นั่งคิงเพิ่นนั่น ไปนอนเพื่อนนางอ้นเมื่อคืนนี่ ก็หน้าเพิ่นมา มาเอานางคิง ไปหลินนำ มาแต่เฮ็ดเวียกมาแหว่พี่เลยเพิ่นว่าเมียเพิ่นอยู่นี่ นำหาเมียเพิ่น มาแหว่เฮือนแม่พี่ บ่คีกมืออ่ะ แม่ว่าโอ้ยอย่าเมื่อได้ปะเมื่อเห็นยังวะ เพิ่นก็คือว่าอะไร ทำเนี่ยแหละจะได้คิงเมื่อเขาเอาคิงเมื่อเล่นปะ <laughs> จนลงทุนนั่นเอาเงินให้แม่เฒ่าแสนหนึ่งเมื่อคืนนี่อ่ะเขาจ้างขาโตคิงมาจัด เฒ่าขาหน้า <laughs> เมื่ออื่นไกลมากหรอกปะ คือจะเป็นคือย่านหน้ามาขำมืดแล้วเด้เมื่อคืนนี่นะ เนี่ยเอาร้านเมื่อน้ำ คือย่านเมื่อน้ำทาง โอ้ ซื้อโตคิงแสนหนึ่งปุ่นเนาะวะ <laughs> ใจจะคู่วะ อื่นมาได้อวะ แม่มอนก็เมื่อยเพลียนอนตื่นสวยด้วยแหละมื้อนี้นะ เพลียมาแต่ละยอง นอนตื่นสวย รับแต่หัวแรงเลย เพลียเมื่อยแห้ง มาหนูรถบ่แม่นว่ามันสิได้นอนสิได้รับเนาะมานำรถกันบ่แม่นมันสิได้รับได้ รถมันไปมันก็ไล่เสียงรถคนรถเที่ยวทางได้บาทนี้ รถมันก็มีเต้นมีหยังเนาะ คลื่นเด้ คลื่นหนทางน่ะ มันก็เต้นตึกตึกเลยสิ มันสินอนรับได้อยู่อะ เที่ยแหละ นี่มันไปน้ำรถนอนมารับดอก หาใครแต่ว่า บ่เป็นวินบ่เป็นหยังได้แม่มอนสบายนะ ไปน้ำรถขี่ ขี่หยังก็สบายไปสั่นซะ บ่ได้วินบ่ได้หยัง บ่ได้แพ้ว่าสิอยากอ้วกอยากหยังอะนะ ขี่เครื่องบอกเครื่องบินคือกันไปได้ขี่ได้ ก็ถือว่าสุขภาพก็ สมควรอยู่ พอไปพอมาได้นะ ไร่เนี่ยก็ได้เอาซ้ำใหญ่มา ตรงไร่ สองสามน้ำ น้ำนี่นะถ้าเขาล้างเลย นั่นแล้วเขาก็ได้มาเสร็จผ้าแพร่อีกเลย ถ้าเขาบ่เสร็จอันให้มันแห้งนะ มันเป็นน้ำหินปูนมันก็คาบคือเขาบ่ได้ล้างนี่แหละ มันเป็นหินปูนน้ำนี่นะ น้ำใดนี่ มันต้องมาเสร็จให้มันแห้ง พักแน่มันจังสิสะอาด แต่มันบ่สะอาดน้ำหินปูน อืม อ่ะคลิปนี้ก็วิ่งยังเด้อพี่น้องเด้อ <laughs> ไปเบิ่งคลิปกินต้มใส่หมูต่อเด้อโอเคบาย